อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับวัฏจักรไนโตรเจน วัฏจักรไนโตรเจน อ่ะ ถ้าเราพูดถึงหัวข้อเนี่ย อันนี้มันจะจัดอยู่ในหัวข้อที่เราเรียกว่าระบบนิเวศ พวก cycle ต่างๆ คือระบบนิเวศ โดยปีก่อนหน้านี้ค่ะ เขาเอาวัฏจักรไนโตรเจนมาออก ซึ่งเดี๋ยววันนี้พอเราทำโจทย์ข้อนี้เสร็จพี่น้ำก็เลยจะดึงวัฏจักรไนโตรเจนที่เราต้องรู้เนาะ วัฏจักรคาร์บอน carbon cycle วัฏจักรซัลเฟอร์ แล้วก็วัฏจักรฟอสฟอรัส ไอตัวที่ยากอะคือไนโตรเจนกับซัลเฟอร์นะคะ เพราะว่าคาร์บอนอันนี้มันแบบ primary อะเด็กประถมที่จะเรียน ฟอสฟอรัสเนี่ยก็ ไม่ยาก แต่บางทีเขาอาจจะเอามาออกรวมๆกันทั้งทุกวัฏจักรก็ได้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับวัฏจักรไนโตรเจน วัฏจักรไนโตรเจน ถามว่าทำไม เขาถึงออก เพราะว่าพี่น้ำมองว่าวัฏจักรไนโตรเจนเนี่ย ชื่อมันเยอะ มันยาก เข้าใจยาก มันมีสิ่งมีชีวิตมาเกี่ยวข้องเยอะ รวมถึงพืชเนี่ยมันต้องการไนโตรเจนเป็นตัวหลักที่ใช้ในกระบวนการ สร้างคลอโรพลาสต์ พืชที่ขาดไนโตรเจนส่วนใหญ่จะมักจะเป็นแบบสีมันจะเหลืองๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในดินนะคะ ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในดินความหมายก็คือเป็นพวกอะไร แบคทีเรีย ตัวยากก็คือชื่อแบคทีเรียที่มันเกี่ยวข้องอ่ะ มันมีหลายตัวหลายชนิด แล้วชื่อแบคทีเรียแต่ละชนิดเนี่ย มันทำให้ว้ายมีบางแน่เลย มันทำให้การเปลี่ยนแปลง ไนโตรเจนแตกต่างกันนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไนโตรเจนในอากาศ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไนโตรเจนในโลกเรามันจะอยู่ในรูปของ N2 N2 ก็คือไนโตรเจนในอากาศ ที่เรารู้ๆอ่ะคือแบบไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญกับพืชแล้วไนโตรเจนในอากาศอ่ะมันมีองค์ประกอบถึงเป็นองค์ประกอบถึง 78% เนาะ ของอากาศทั้งหมดอ่ะ แสดงว่าอากาศส่วนใหญ่ที่เราหายใจเข้าไปมันก็เป็นไนโตรเจนมันเลยสำคัญ แต่ N2 อะค่ะมันไม่สามารถเอามาใช้ได้คือพืชอะมันใช้ N2 ไนโตรเจนในอากาศอะไม่ได้ มันก็จะต้องมีการทำอะไรบางอย่าง แล้วข้อสอบเขาก็ให้มาดังรูป เขาให้มาว่าไนโตรเจนในอากาศเนี่ยลงมายังดินเปลี่ยนเป็น NH3 เปลี่ยนเป็น NH4 เปลี่ยนเป็น NO2 ลบเปลี่ยนเป็น NO3 ลบ แล้วก็กลับไปเป็น N2 ก็คือไนโตรเจน แล้วเขาก็บอกว่าจากข้อมูลที่กล่าวถึงเนี่ยนะคะ การทำงานของจุลินทรีย์ในขั้นตอนต่างๆ ข้อใดมันถูกต้อง ความหมายก็คือหนูอาจจะต้องเข้าใจว่าไอ ไนโตรเจนเนี่ย การที่มันเปลี่ยนมาเป็น NH3 เราเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไร ใช้อะไรในการเปลี่ยน NH4 เราเรียกว่าอะไร ใช้อะไรในการเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวพี่น้ำจะพาลงไปดูไซเคิลข้างล่างก่อนนะ ก่อนที่จะขึ้นมาทำโจทย์นะคะ เป็นการทวนให้นะลูกนะ โอเค ในอากาศส่วนใหญ่ อากาศเนี่ย แก๊สมันจะอยู่ในรูปของ N2 ก็คือแก๊สไนโตรเจน โทษทีเขามาจับแกไปโรงพยาบาล น้องหมาไปอาบน้ำ ซึ่งไนโตรเจนในอากาศนะคะ มันจะไม่สามารถเอามาใช้ในพืชได้ เพราะฉะนั้นกระบวนการแรกนะคะ มันจะใช้กระบวนการที่เราเรียกว่า nitrogen fixing เขียนไหมนะลูก กระบวนการที่หนึ่งคือการตรึงไนโตรเจนในอากาศ เราเรียกว่า nitrogen fixation เพราะว่าไนโตรเจนอ่ะมันไม่สามารถละลายลงมาอยู่ในดินได้อะค่ะ มันเลยต้องมีการตรึงไนโตรเจนในอากาศเนี่ยนะคะ ลงมา ตรงนี้เด็กๆจะเห็นว่า <coughs> มันมีการไนโตรเจน fixing นะคะ ซึ่งการที่มันตรึงไนโตรเจนเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องเปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศ ให้กลายเป็น NH4 บวก NH4 บวกเนี่ยเราเรียกว่าแอมโมเนียม โดยตัวที่มันจะเข้าไปเปลี่ยนนะคะ เราจะเรียกมันว่า Nitrogen fixation bacteria คือใช้พวกแบคทีเรียในการ ตรึงไนโตรเจนในอากาศให้อยู่ในรูปของแอมโมเนียม Nitrogen fixation bacteria อะไรบ้างที่มันเป็น nitrogen fixation bacteria อะไรบ้างที่มันตรึงไนโตรเจนได้ อันแรกนะคะ คือไรโซเบียมในปมรากถั่ว ได้ยินบ่อยเนาะ ไรโซเบียมในปมรากถั่วเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น mutualism คือมันอาศัยอยู่รวมกัน แบบขาดกันไม่ได้แล้วอะคือถ้าเกิดปมรากถั่วไม่มีไรโซเบียม รากถั่วถั่วก็ไม่สามารถมีชีวิตได้ ไอ ไรโซเบียมถ้าไม่มีถั่วก็เหมือนกันนะคะ นอกจากไรโซเบียมในปมรากถั่วก็จะมีพวกอะโซแบคเตอร์ในดินก็คือแบคทีเรียที่อยู่ในดิน เป็นแบคทีเรียที่ชื่อว่าอะโซแบคเตอร์ แล้วก็นอสท็อก เป็นชื่อแบคทีเรียนะลูกในพวกปรง มันก็มีเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงต้องปลูกถั่ว อย่างเวลาสมมติทำนาใช่ไหม เราก็จะมีการปลูกพืชหมุนเวียน ในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องลงนา เราก็จะปลูกพวกถั่ว เพราะว่าพวกไรโซเบียมอ่ะมันที่มันอยู่ในปมรากถั่วมันจะตรึงไนโตรเจน อะโซแบคเตอร์ก็อยู่ในดิน นอสตอกในปงก็เราก็จะปลูกพืชพวกปรงเพื่อเพิ่มไนโตรเจนในดิน โอเค กระบวนการนี้เราเรียกว่า nitrogen fixation ตรึงไนโตรเจน fix แปลว่าดึง fix แปลว่าตรึงเอาไว้ แบบนี้ก็คือ nitrogen fixation อ่ะ จากตรงนี้นะคะ หนูจะเห็นว่ามันมี nitrogen fixing bacteria ตรงนี้เนาะ ก็คือมัน fixation ก็จะตรึงไนโตรเจนในอากาศ นี่คือ N2 ในอากาศ นี่อย่างนี้เป็นต้นถั่ว ปมรากถั่ว มันก็จะตรึงไนโตรเจนในอากาศ ลงมาให้อยู่ในรูปของแอมโมเนียมนะคะ อันที่สอง ตรงนี้มันต้องใส่ไปด้วยนะ อันนี้มันไม่ใส่มา แต่ว่ามันมีการ nitrogen fixation อันที่สองเนี่ย เราเรียกมันว่า ammonification คือการสร้างแอมโมเนีย Ammonification คือการสร้างแอมโมเนีย แอมโมนี แอมโมเนีย ammonification การสร้างแอมโมเนีย อย่างภาพนี้นะคะ เวลาพืชมันตายอะลูก พอมันตายเนี่ย มันก็จะมี decomposer ก็คือพวกผู้ย่อยสลายใช่ไหมคะ พวกเห็ดรา แบคทีเรีย ซึ่งไอ้พวกผู้ย่อยสลายอะลูก มันก็จะมาเปลี่ยนไนโตรเจนในพืชเนี่ยให้กลายเป็นแอมโมเนียม NH4 บวก พืชตาย เปลี่ยนพืชตายให้กลายเป็น NH4 บวก เราเรียกกระบวนการนี้ว่า ammonification อันนี้อาศัยอะไรคะ ใช้พวกอะไร ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ เห็ดรา แบคทีเรีย เห็ดรา เห็ดราเราจัดว่าเป็นพวก decomposer เนาะ คือพวกผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ หรือพวกแบคทีเรียนะคะ เช่น Pseudomonas Pseudomonas อันนี้เป็นชื่อแบคทีเรียนะ Pseudomonas sp อ๋อ พี่บิ๊กโทรมา แป๊บนึงนะลูก โอเค อ่ะ ต่อนะลูกต่อ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกการสร้างแอมโมเนียเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดการ ammonification เพื่อสร้างแอมโมเนียมา พืชที่ตายจะสร้างเป็นแอมโมเนีย ไหวไหมไหวไหม ต่อมา อันที่สามเป็นการสร้างไนเตรต เราเรียกว่า nitrification กระบวนการสร้างไนเตรตเนี่ยก็คือกระบวนการที่เห็นไหมคะ ตอนที่มันเป็นแอมโมเนียมตรงเนี้ย NH4 บวก เราจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นไนไตรท์ก็คือ NO2 ลบ จากไนไตรท์มันจะเปลี่ยนเป็นไนเตรต เพราะฉะนั้นกระบวนการ nitrification ก็คือการสร้างไนเตรต มันจะเปลี่ยน NH4 บวก ให้กลายเป็นไนไตรท์ NO2 ลบ จากไนไตรท์ให้กลายเป็นไนเตรต NO3 ลบ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ มันก็จะมีแบคทีเรียที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างนี้มันก็จะใช้ไนโตรโซโมแนส ไนโตรโซโมแนส อันนี้ใช้ไนโตรแบคเตอร์ เด็กๆดูนะ พอ NH4 บวกนะคะในมันถูก nitrifying bacteria ก็คือตัวที่เปลี่ยนก็คือไนโตรโซโมแนสเปลี่ยนให้กลายเป็นไนไตรท์ จากไนไตรท์ nitrifying bacteria เปลี่ยนให้กลายเป็นไนเตรต เพราะฉะนั้นเนี่ยไนเตรตเนี่ยมันจะถูกพืชเนี่ยดึงไปใช้ได้ พืชเนี่ยมันจะดึงไปใช้ได้ในรูปของไนเตรต เพราะฉะนั้นไนโตรเจนในอากาศสุดท้ายแล้วอ่ะรูปที่พืชสามารถดึงไปใช้ได้ก็คือ ไนเตรต NO3 ลบ ไหวไหมโลก โซโซอ่ะ สั่งอเมซอนสั่งกาแฟเหรอ สงสาร คราวนี้พอไนเตรตมันถูกเอาไปใช้ในพืชเนาะสมมติว่าสัตว์มากิน มันก็ได้รับไนเตรตเข้าไปหรือพืชตายไอตัวย่อยสลายมันก็จะเปลี่ยนแอมโมเนียมให้กลายเป็น ให้กลายเป็นแอมโมเนียมแล้วแบคทีเรียมันก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นไนไตรท์จากไนไตรท์ก็เปลี่ยนเป็นไนเตรตแบบนี้นะคะ และตัวสุดท้ายคือกระบวนการ denitrification กระบวนการสุดท้าย เราเรียกว่า denitrification Denitrification ก็คือการที่เราจะเอา NO 3ลบหรือว่าไนเตรตเนี่ยให้กลับไปเป็นอยู่ในรูปของ ไนโตรเจนในอากาศ N2 คือถ้าสมมติว่ามันมีไนเตรตในดินมากขึ้น เราเห็นกระบวนการนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้คือการเปลี่ยนไนเตรตให้กลับกลายเป็นไนโตรเจนในอากาศ มันก็จะใช้พวกแบคทีเรีย Thiobacillus เช่น Thiobacillus Achromobacter ไม่ต้องจำชื่อนะคะ แต่ให้เราสังเกตนะลูกว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้อะไรคะ ใช้พวกแบคทีเรียในการเปลี่ยนรูป ไนโตรเจน ไม่ว่าจะเป็นการตรึงไนโตรเจนในอากาศ การตรึงไนโตรเจนให้กลายเป็นแอมโมเนียม ก็จะใช้ไรโซเบียมในปมรากถั่วอะโซแบคเตอร์ในดิน นอสตอกในปรง เราเรียกกระบวนการนี้ว่า nitrogen fixation มีพืชตายเราจะสร้างแอมโมเนียม เห็ดรา decomposer หรือซูโดโมแนดเนี่ย ก็จะย่อยสลายพืชที่มันตายแล้วให้กลายเป็นแอมโมเนียม การสร้างไนเตรต nitrification คือจากไนเตรต จะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะต้องอาศัย นะคะไนโตรโซโมแนดที่เปลี่ยนแอมโมเนียมให้กลายเป็นไนไตรท์ จากไนไตรท์ NO2 ลบเนี่ยให้กลายเป็นไนเตรตพี่น้ำเขียนไปด้วยดีกว่า NO2 ลบเราเรียกไนไตรท์ NO3 ลบเราเรียกไนเตรต ถ้าแม่กินเสร็จแล้วหลิวบอกพี่น้ำนะ พี่น้ำจะสอนจนกว่าแม่จะกินข้าวต้มเสร็จ แม่กินเสร็จสอบ อื้อหือ เร็วเลยนะแก <laughs> โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นลองทำข้อนี้เองดีว่าจะทำได้เปล่า อันนี้คือพุทความรู้เข้าไปในหัวแล้วนะ เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง ลองดูนะลงอ่ะอย่างอันแรกนะคะ เขาบอกว่าขั้น A แบคทีเรียตรึงไนโตรเจนในอากาศเปลี่ยนเป็นแอมโมเนีย ด้วยกระบวนการแอมโมนิฟิเคชัน ขั้น A ตรึงไนโตรเจนในอากาศ เปลี่ยนเป็นแอมโมเนีย ด้วยการแอมโมนิฟิเคชัน เห็นไหมว่าตอนที่มันตรึงไนโตรเจนในอากาศเนี่ย มันไม่ใช่กระบวนการสร้างแอมโมเนียเหมือนตอนพืชตาย เพราะฉะนั้นขั้น A อ่ะเราต้องมันไม่ใช่แอมโมนิฟิเคชัน แต่มันต้องแก้เป็นอะไรคะ แก้เป็นอะไรเร็ว แล้ว ตรึงไนโตรเจนให้กลายเป็นแอมโมเนีย เราเรียกว่า มันคือการ nitrogen fixation ต่อไปถ้าเกิดมันเป็นการสร้างแอมโมเนียม ตรงนี้ ขั้น B ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียมจากแอมโมเนียเป็นแอมโมเนียม ตรงนี้แหละ มันเป็น nitrification ไหม ไม่ใช่ เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า ammonification เป็นไรวะ มันเรียกว่า ammonification คือการสร้างแอมโมเนียม ข้อนี้ก็ไม่ถูก ข้อต่อไปขั้น C ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์เช่นเห็ดรา จะเปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนไตรท์ ขั้น C มันเปลี่ยนแอมโมเนีย ให้เป็นไนไตรท์ C เห็ดรา เปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนไตรท์ตอนที่มันเปลี่ยนเป็นไนไตรท์เนี่ยมันไม่ได้ใช้เห็ดรา เพราะว่าตอนที่มันสร้างเห็ดรา มันจะเป็นการใช้พวกเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเป็นแบคทีเรีย ไม่ใช่เห็ดรา ขั้น D ล่ะ ขั้น D คือเปลี่ยนไนไตรท์ให้กลายเป็นไนเตรต เปลี่ยนไนไตรท์ให้กลายเป็นไนเตรตด้วยกระบวนการ denitrification ตอนที่เราเปลี่ยนไนไตรท์เหมือนตอนนี้ค่ะ มันไม่ใช่กระบวนการ denitrification แต่มันคือการ nitrification เป็นการ nitrification เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ ตอบ E ขั้น E แบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจน สามารถ reduce ไนเตรตให้กลับเป็นแก๊สไนโตรเจนได้ ตอนที่เราเปลี่ยนไนเตรตให้กลับเป็นไนโตรเจน มันคือกระบวนการอะไร denitrification ข้อนี้ถูกต้อง แบคทีเรียส่วนใหญ่นะที่มันอยู่ในดิน แล้วมันจะอยู่ในวัฏจักรแอมโมเนียเนี่ย มันจะเป็นแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจน นะคะ คือเขาเป็นรถปกติแล้วเขาก็บีบแตรก็คืองง